ครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ FC บอยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวด้วยครับพี่น้องนะครับ เอาเช้านี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับ งัวก็ถือว่าคับคั่งคือเก่านะครับ ผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับพี่น้องนะครับ อยู่บ้านหันนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องนะครับ ไปบ่ถือมาบ่ได้จั่งใดนะครับ พิมพ์เข้ามาว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับ มหาสารคามนะครับ ตาม GPS มาเลยครับพี่น้องนะครับ สำหรับราคานะครับ เป็นจั่งใดนะครับให้พี่น้องนะครับ ติดตามเราชมเบิ่งนะครับ สิแพงหรือสิถูกนะครับ ราคางัวมันขึ้นมันลงไปนะครับผู้จะซื้อจะขายนะครับ อยากซื้อเข้าคอกนะครับ อยากซื้อเข้าฟาร์มนะครับ หรือว่าอยากขายนะครับผม เดี๋ยวบอยจะพาไปชมเบิ่งนะครับ แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกเกี่ยวบาทพี่
79
79,000ครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกลูกโตแม่นะครับ 79,000 บาทนะครับ ราคาห้องนะครับ สีดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องนะครับ ลูกแรกหรือลูกสองพี่ ลูกตัวแรกครับพี่น้องนะครับ ลูกตัวเมียเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับ ลูกสาวพ่อใดพี่ ลูกสาวฮุตตันครับพี่น้อง 999/1 นะครับ ประจำการอยู่หนองแดงฟาร์มครับพี่น้องตอนนี้ อายุจักเดือนพี่
4 เดือนกว่าจ้ะ
ใบเบอร์หลอดครบเนาะ ใบหลอดครบครับพี่น้องนะครับ
ผสมวิโก้ไว้รอบ
แม่ผสมวีโก้2 ล้านนะครับ รอบผ่านรอบครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมลูกสาวเพิ่นงามๆครับ 79,000 บาทนะครับเอาย้อนเสียงจักหน้อยครับพี่น้องนะครับ
ผ่าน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 บ้านพ่อแม่ละ
79,000 บาทราคาห้อง มาคมเดียวเนาะพี่เนาะ คมเดียวนะครับ แม่สูงประมาณ150ได้เนาะ150ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ รายละเอียดจบดีครับพี่น้องนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับพี่
093
093
412
412
3246
3246พี่ยังเกาะ
ห้อยอัดจ้ะ
ห้อยอัดนะครับ อยู่สารคามเฮานี่บ่ เอาห้อยอัดนะครับ พี่น้องเฮาอยากได้หรือว่าอยากขอประชมตัวจริงนะครับถ้าบ่ทันขายเข้าไปคอกได้เนาะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับพี่นะครับแม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับ เปิดหัวมาตัวแรกนะครับ เดี๋ยวปล่อยย่างเข้าไปข้างในก่อนนะครับ หัวโล้นแดงตัวนี้ก็งามนี่ครับ เจ้าของเราอยู่ไสบุ งัวกระทบนะครับหน้าหวานๆครับพี่น้อง
สาวกลัวคนเดียว
แม่ลูกหัวโล้นจักบาทครับพี่
75,000
75,000นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่หัวโล้นเฮ็ดเขานะครับผม ว่าเป็นงัวโบกก้านดีครับพี่น้องนะครับ ลูกสาวได้พ่อเดือนไป
เดือนน้อยๆ
เดือนน้อยๆนี่เนาะนะครับ 75,000 บาทบ่พี่ ครับ 75,000 บาทนะครับ ลูกแรกลูกสองพี่
แรก
ลูกตัวแรกครับพี่น้องนะครับเป็นงัวลำโตลึก หนานะครับ เด่นๆของแม่เพิ่นเลยนะครับเป็นงัวลำโตลึกหนาเงานะครับ สีเหลืองข้าวเปลือกเด้อครับพี่น้องนะครับ 75,000 บาทนะครับราคาไอเราห้องไว้นะครับ สามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ หัวโล้นงามๆนะครับ โอ้ตอนติดท้องเป็นแสนเนาะ
แม่นครับ
ตอนติดท้องเป็นแสนนี่ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งลำตัวลำคิงนะครับ งามๆครับพี่น้องนะครับ ว่ามาทางไหนอ้ายของ
อยู่สาขามนี่
สารคามนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อที่พี่น้องเขาอยากได้ครับไอ้
088
088
053
053
4397
4397พี่ยังบ่ครับ
เขาให้56,000
เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับผมนะครับ
ขายยังไง หัวแสนพวง
เดี๋ยวปล่อยพาไปเบิ่งง่วงหูก่อน เจ้าของเราอยู่ไสบุ ง่วงหูง่วงหู พ่อแม่ลูกหูจักบาทพ่อ แม่ลูกหูจักบาทครับ
ไอ้ต้อยไปทางไหนล่ะไอ้ต้อย
เอา เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่
ไอ้ต้อยคนมันทายงัวน่ะ
เพิ่นห้องหลายปานใดพ่อ
เจ้าห้องไหนบุรุษน้ำเล่า
เจ้าของเราบ่อยู่ครับพี่น้องนะครับเป็นงัวสายหูนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับอยากได้งัวหู เอาเขามาเด้อครับพี่น้องนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับ
เจ้าของเราไปทางไหนแล้วล่ะ
พี่น้องก็เขามาเรียกซื้อเอานะครับมักแบบใด เจ้าของเพิ่นอยู่นะไปก็สิถามราคาให้นะครับผม แล้วงัวก็ ถือว่าหลายดอกครับพี่น้องนะครับผู้จะหางัวไปเลี้ยงก็เขามานะครับ สายเท่าครับพี่น้อง ขายแล้วบ่พ่อ
ยังบ่ทันได้ขาย
จักบาทพอราคา
203,500ได้เนี่ย
23,500ครับพี่น้องนะครับราคาห้อง สามารถต่อรองได้คือเก่านะครับผม
งัวจริงอยู่บ่มาตาม
เอา 23,500บ่พ่อ 23,500
3,500
เอาคนหางใหญ่ๆกกหางดีๆครับพี่น้องนะครับ โอ้กกหางซ้ำฝ่ามือเนาะ นิสัยหูเชื่องดีเนาะพ่อ เป็นงัวเท่าโบดครับพี่น้องนะครับ
งัวแม่ยิ่งแน่
เอา งัวเท่าโบดครับพี่น้องนะครับ เสน่ห์ของงัวเท่าโบดใส่ขาวออกขาวครับพี่น้องนะครับใส่แดงออกแดงนะครับนะครับ ผู้อยากได้นะครับหางัวเท่าโบดไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ล่ะ โอ้สวยงามอีหลีนะครับ20,000 กว่าบาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อ
081
081
321
321
4126
4126
พ่อทวีกาฬสินธุ์
พ่อทวีกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับผู้สนใจอยากได้นะครับส่งฟรีจากโลพ่อ
ฮะ
ส่งฟรีจากโลพี่น้องมาโทรมา
เออส่งพี่50โลส่ง
ส่งฟรี50 โลสั่นพอแล้วว่าแต่ว่าคุยกันได้กับไปก็เนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ พ่อทวีครับพี่น้องนะครับงัวงามทั้งกาฬสินธุ์นะครับผม เอาได้มาตัวพ่อ
สองตัว
นี่บ่ จักบาทพอราคาตัวนี้
แม่นี่27นะ
27กับ29ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งตัว27,000ก่อนนะครับอันนี้เป็นงัวแดงโบดครับพี่น้องนะครับ27,000 บาทนะครับราคาห้อง ตัวนี้9,000นะพ่อ
แม่น
29,000ครับพี่น้อง
ต่อรองได้หมดสุดตัว
ตัวนี้พร้อมผสมครับนะครับใกล้ผสมแล้วนะครับเป็นงัว ใกล้ได้ผสมนะครับเครื่องเพศ เป็นงัวเครื่องแดงครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พ่อเพิ่นไปเลี้ยงนะครับตัวนี้สูงเด้อครับพี่น้อง150กว่าๆพุ่นละนะครับ ผู้สนใจนะครับ ราคา29,000นะครับ29 27นะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
091
091
839
839
7846
7846นะครับ เอา
ม่วงกสินธุ์
อยู่ตั้งคำม่วงแล้วพอเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับผู้สนใจนะครับ
ไทยพูดแล้วว่าไทยเป็นนั่นล่ะ ไทยลูกมัน แม่มันขายแล้ว
โอ้เมียขายแล้วเว้ย เมียขายแล้วยังลูกครับพี่น้องนะครับแม่ขายหลายปานใด
แม่ขายไป42,500ครับ
42,500นะครับยังลูกนะครับ เอาลูกเจ้าบาทพี่
ลูกกับเปิดไป45ครับผม
ลูก45,000นะครับราคาห้องเนาะพี่เนาะ
ต่อรองได้บัก
ราคาห้องนะครับ45,000 บาทนะครับเบิ่งผลงานการใจลูกนะครับพี่น้องลูกสาวพ่อได้พี่ตัวนี้
เป็นลูกของพี่แดงครับ
อ๋อบันไทยไหม ว่าเป็นกล้วยว่าพี่น้อง
ไปเกิดแล้วไปกับน้ำของพี่ไก่นี่แหละครับ
ผมบูดหลุดวะ ลูกสาวพริกแดงนะครับไว้เกิดไปกับน้ำพริกไก่นี่ว่าซั่นแล้วว่า45,000 บาทครับพี่น้องนะครับ นี่เมียเพิ่นเมียขายแล้วว่าซั่น ราคาห้องได้เนาะ ราคาห้องซื่อๆนะครับ
ซื้อครับ
ต่อได้หาบตาหนึ่งว่าซั่นเอาโทรมาต่อรองเบิ่งนะครับผมว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องนะครับก็เลี่ยมตัวดีหน่อยเนาะ
ครับผม
เลี่ยมตัวบาดยศบาดโยกบาดโยกบาดยืนเชือดงามดีครับพี่น้องนะครับ 45,000 บาทนะครับ โอ้ยมันสิได้ขายอยู่บ่
นี่มาก็สิได้ขายอยู่ แม่ลูกน้ำนี่ล่ะแม่ลูกน้ำนี่
โอ้แม่นตัวบักใหญ่เนาะ แม่น แม่ลูกกี่บาทได้
แม่ลูกเปิดไป35,500ละ
35,000
จะมี500
ลูกแม่พร้อมตัวนี้ เอา35,000ครับพี่น้อง แม่แดงลูกขาวบดนะครับ ลูกคมตัวน้อยเนาะ
โค้มตัวครับครับ
ลูกคมตัว
ลูกแรกเลยโค้มตัวยำออกยากครับ
เอาลูกแรกครับพี่น้องนะครับ
ของหน่อย
ราคา
เข้าเก่าครับ
เท่าไหร่ก็30,000เท่าไหร่ก็
35,000ครับผมต่อรองได้
35,000นะครับราคาห้องครับพี่น้อง
แหงไผละ
ผู้ใดอยากได้งัวถึกๆนะครับมาเอากับอ้ายเรา ราคาแม่มันก็สิบ่เซาหนึ่งหรอกบ่พี่น้องราคาเนื้อเด้นี่
ลูกแรกนะครับเด้อลูกแรกเด้อ
ได้ลูกตัวเมียไปเลี้ยงพร้อมไหม
ครับ
นะครับ เอาแม่สดนะครับสดๆเลย ลูกก็ได้งัวขาวโบดไปนะครับ เอาโอ้ฝุ่นหลายๆหน่อย
ครับคุณหลายคุณหลายครับ
เบอร์โทรติดต่อบ่ครับผม
064ครับ
064
687
687
8733ครับ
8733
หอยผ้าบรบือครับผม
ห้อยผ้าบอระบือ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ เอาแม่มันเพิ่นขายแล้วครับพี่น้องตัวนี้ แม่มันท้องมัน ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงลูกสาวนะครับยังลูกสาวเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งง่วงหูยาวจักหน่อยนะครับผม แม่นางจักบาทครับ
โอ้ยก
26,000นะครับ
ยังก่อน
เอา 26,000ครับพี่น้องนะครับราคาห้องนะครับ โอ้เป็นงัว ออกหูกระทบจักหน่อยครับพี่น้องนะครับติดหูกระทบจักหน่อยนะครับส่วนสูงประมาณ140กว่าๆครับพี่น้องนะครับ หน้านกแก้วหน้าโหนกนุ่นดีนะครับ 26,500นะครับเนาะ26,500นะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับเป็นงัวสาวนะครับอายุปีกว่าๆไป ปีกว่าๆเนาะนะครับ อายุปีกว่าๆเป็นลูกสาวพ่อได้พี่มีใบเกิดบ่ บ่มีใบเกิดเนาะนะครับเป็นงัวสาวนะครับเพิ่นก็ซื้อมามันก็บ่มีใบเกิดครับพี่น้องนะครับขายตามสภาพนะครับแต่ว่าต้นโตเหลี่ยมโตจัดครับพี่น้องนะครับหน้าโหนกนุ่นนะครับตำนี้ มีบ่พี่ บ่มีเนาะประกันให้นะครับ เป็นงัวแดงโบดครับพี่น้องนะครับนิสัยเชื่องๆนะครับผู้ใดมักสายหูนะครับถ่ายลงยามใดครับพี่น้องนะครับ เห็นเพิ่นมาบอกบ่อยว่าบ่ไปโคราชก็ไปชัยภูมิครับนะครับบ่อยไปถ่ายเพิ่นอยู่ตลาดนะครับพี่น้องก็โทรมาซื้อนำเพิ่นนะครับผมเอาก็ดีใจนำผู้ขายนะครับ ได้ราคากันก็ไปเก่านะพี่เนาะ เอาไปเก่าซั่นพี่เราว่านะครับในราคากันนะครับแต่ราคาเปิดอยู่ตลาด 26,500 นะครับตอนนี้ประกันให้นะครับอยากถามรายละเอียดส่วนอื่นนะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวครับพี่น้องนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับผม
093
93
320
320
7036
7036นะครับห้อยยังครับ
กล้วยจ้า
อ้อย
กล้วยจ้ะ
โอ้กล้วยนะครับ ห้อยกล้วยครับพี่น้องนะครับง่วงมาทางใดพี่
บลบือจ้า
อยู่บรบือสารคามนะครับพี่น้องเฮาอยากได้นะครับอยากเข้าไปชมเมืองตัวจริงนะครับเข้าไปได้นะครับ เอาเบา ว่าใบเบาออกกับเบิ่งหน้ามันครับพี่น้องนะครับ หน้าโหนกๆนุ่นๆนะครับหูเลยปากครับพี่น้องนะครับง้อหูนะครับ เอา 26,500นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆครับผมนะครับขอบคุณครับนะครับ งัวงามทั้งบรบือครับพี่น้องนะครับ สวยๆนะครับแม่นี่ผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับบอยว่าคือนะครับพี่น้อง ซึ่งผู้มักสายหูน้ำจักหน่อยนะครับ เอา
ของมันมาดามดิ
เดี๋ยว บอยสิย่างไป ชมข้างใน จักหน่อยนะครับ งัว แม่วาดดีเลี้ยงแม่วาดแม่วาด เจ้าหวาดพอ
ละ40,000ไหน
41,000 นะครับ
อยู่ตลาดนาคอกเลยนี่ละ
งัวท้อง
ท้อง4 เดือนกว่าครับใบหลอด
เอาท้อง 4 เดือนประกันท้องครับพี่น้องนะครับ
ประกันท้องครับประกันท้อง
ใบหลอดครบเนาะเนาะ
ครบครับผม
41,000 นะครับท้องพริกแดงครับพี่น้องนะครับราคาห้อง
แดง
ตอนนี้บ่มีแล้วเนาะ
บ่มีตำหนิ
เอาสูงประมาณ140ไปๆครับพี่น้องนะครับ เบือเรื่องดีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีเด้อครับนะครับ แข้งขาดีท้องสาวบ่น่ะ
ท้องสาวครับหมันแรก
ท้องสาวนะครับสาวท้องแรกครับพี่น้องนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ท้องแรกตรวจเรียบร้อยครับ
ผู้สนใจนะครับอยากตรวจดีก็ ยินดีครับพี่น้องนะครับหม่องตรวจท้องก็มีครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน
ราคาตลาดไหนเนี่ยอยู่ตลาดท้องอยู่ตลาดเพิ่นว่าท้องบ่ได้
41,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับมากตัวน่ะ ตัวเดียวนี่บ่ ตัวนี้กว่า
32ครับผมแม่แยกลูก
แม่แยกลูกนะครับ32,000 บาทนะครับราคาห้องครับพี่น้อง โอ้สูงตัวนี้สูง100เกือบ150เด้อครับพี่น้องนะครับ
ร้านอุปกรณ์นั่น
ใหญ่นะครับหนาลึงเงานะครับตัวนี้ เอาคิงสดดีดอกนะครับ
แม่มัน
แม่แยกลูกนะครับราคาห้องเพิ่นก็32,000 บาทนะครับราคาห้องเอาผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวแม่อยากลูกโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเอาไปติดท้องเอาครับพี่น้องนะครับ ติดท้องมากก็ตัวใหญ่เติบอยู่ดอกนะครับ
ลูก ออกไปแล้ว
เอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนนะวัด
092
092
901
901
4801
4801นะครับ
พิกัดกาฬสินธุ์นามนครับ
ห้อยวัดหน้ามุ่นครับพี่น้องนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับติดต่อเบอร์นะครับบอยขอไปให้นะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับนะมันๆครับผม
ได้ขอบคุณครับ
นะครับ
ไม่จับมันมนเด้อ
จักบาทพ่องามๆนี่
เลี้ยงได้มันจะ
95,000 บาทนะครับแม่นางบ่พ่อ
เรียกปลาเก่ง
ง้อแม่นางครับพี่น้องนะครับลูกสาวพ่อได้พ่อ ลูกสาวพ่อได้มีใบเกิดบ่ ลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องนะครับ UN 417นะครับประจำการอยู่วิไลฟาร์มครับพี่น้องนะครับนี่แหละผลงานการจ่ายลูกของเจ้าช็อกโกแลตนะครับ ผู้ใดอยากได้เม็ดสีแดงเข้มๆนะครับ 95,000บ่พ่อ 95,000ราคาห้องนะครับต่อรองได้หาบตาหนึ่งบ่พ่อ <laughs> ต่อรองได้หาบตาหนึ่งท่านบ่แล้วว่า
แถมเบียร์ให้อีก 3 ลัง
เอา
ใส่กินมือแรงก็สิใส่
95,000 บาทนะครับ
มือแรงมือสองมือน่ะ
โอ้ สมัยตะกี้มันแสนปลายเนาะพ่อเนาะงัวตัวจังซี่เนาะ
โอ้ยน้ำมันขอน
95,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาพ่อเราห้องไว้นะครับ
เออไปล้อมเราบักจับเนี่ย
ผู้ใดสนใจนะครับงัวเม็ดสีแดงเข้มๆครับพี่น้องนะครับเป็นผลงานการจ่ายลูกของเจ้าช็อกโกแลตนะครับ
มาไปล้อมเราบักจับเนี่ย มันบ่มีคน
นี่แหละ
ขอปานนั้น
พันธุกรรมนะครับ
เขตนั้นบ่มีคนเป็นจังซั่น
งามอีหลีครับพี่น้องนะครับ
ไหลแพงกูบ่ไหล
95,000งามบ่มีหม่องตีเพิ่นดอกนะครับ ราคาก็มาต่อรองกันเอานะครับ ห้องแสนขาย 30,000 ก็มีเด้เนาะพ่อ
ใจหรอก
ห้องแสนขาย 30,000 ก็มี คันมันถูกใจบ่มีว่าแพงหรอกครับพี่น้องนะครับเอา ราคาดองเพิ่นก็ต่อดอกครับพี่น้องค่าดองยังห้อง 400,000 500,000 พุ่นดอกนะครับคันมักก็มาต่อเอานะครับมีบ่องแบ่งปันกันไปเลี้ยงอยู่เนาะพ่อเนาะนะครับตำหนิตีคนประกันให้กันเนาะพ่อ เอาพี่น้องเฮาสนใจนะครับอยากได้เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อบัดนี้ 088 540 6250พ่อหยังครับ
ก็วิเศษครับ
พ่อวิเศษนะครับงัวมาทางใดก็พ่อ ยังตลาดกาฬสินธุ์นะครับทางบ้านเบาอีพุ่นล่ะครับพี่น้องนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้งัวงามๆครับนะครับเอาไปใส่คอกใส่หลักนะครับ เลี้ยงจังซี่ล่ะครับพี่น้องมันจังบ่ เบื่อตักหัวอาหารให้นะครับ เลี้ยงงัวไทยเกี่ยวหญ้าสอบนึงคือกันเด้พ่อ
เกี่ยวกัน
เอา บ่อยว่าเลี้ยงงัวงามเลยครับพี่น้องนะครับคันผู้สิเลี้ยงนะครับคันผู้ตั้งใจสิเลี้ยงอีหลีนะครับคันงบถึงนะครับ บ่ได้ไปยืมหนี้ยืมสินเพิ่นมานะครับ เอางามๆเลยครับพี่น้องนะครับนี่ล่ะเลี้ยงงามหูงามตานะครับ เอาแม่นบ่ได้ขายเฮาก็มีความสุขแหล้วครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมาเด้อครับผมนะครับให้ได้ซื้อได้ขายนะครับ เดี๋ยวบ่สิย่างเข้าไป ชมฝั่งนี้ก่อนนะครับ งามพอดารานะครับจักบาทพ่อตรงสิ
45,000ลูก
ไล่ละบ่พ่อ
อ๋อ ตัวนี้45,000ตัวนี้55ลูก
โอ้
ขายเป็นไร่ดิลูกไม่ได้ขายยกทีมนี่บัดนี้ขายเอาทั้งสองได้
พั นยกนี่100,000ห้อง100,000เนาะพ่อเนาะ
ขันยกกับเว้ากันได้อีกลูก
เอาห้อง100,000ครับพี่น้องคู่นี้แต่ว่าตัวน้อย 45,000 ตัวนี้ 55,000นะครับ
แสนแสน
ราคาห้องนะครับพี่น้องคุยกันได้เบิดมือเนาะพ่อ เอาคุยกันได้เบิดมือจน นี่พุ่นละครับพี่น้องนะครับราคา 55,000 กับ 45นะครับ ราคาห้องครับเอาฟังนี่ย้อนเสียงจักหน่อยครับพี่น้องนะครับแต่ว่าอยากให้เบิ่งเหลี่ยมโตนะครับ เหลี่ยมโตจัดๆนะครับ 45,000กับ55,000 ครับพี่น้องนะครับ
มีใบมีหลอดทุกตัวลูก
งัวงามคู่เนาะพ่อ
มีใบมีหลอดทุกตัวลูกนาเดชกับเค31
เอา ตัวใดลูก31พ่อ
ลูก31
ตัวใหญ่ลูก31นะครับตัวน้อยลูกณเดชน์
อันนี้ นาเดช
นะครับ HSR บ่ครับพี่น้อง 008
เอดา 0008
ถ้าบ่จำบ่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยครับพี่น้องนะครับ
นาเดชน์
เอา งามทั้งคู่เนาะพ่อเนาะ ผู้ใดอยากได้งัวหัวโล้นนะครับเปิดฟาร์มใหม่ๆครับพี่น้องนะครับมาเอาไปนะครับ
สนใจติดต่อมาเลยเอาตั้งครูเลย
100,000นะครับ
100,000ครูนี่
เอาราคาห้องนะครับพี่น้อง มองขายมีอยู่
มาขายมีอยู่
เอามาคุยเอา
แม่ลูก 55ลูก
นะครับ เดี๋ยวแม่ลูกผมนี้บาทก็พอ
55 ต่อรองได้
55,000 นะครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับราคาห้องซื้อนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับลูกแรกนะครับ แม่สดลูกสวยดีอยู่ดอกนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ มาคุยกันเอาครับพี่น้องราคานะครับเพิ่นเปิดไว้เพิ่นห้องไว้ห่างคนว่า
เกียร์3135ตัวนี้
เปิดไว้อยากตัวนะครับเอามาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับห่างตัวเพิ่น มันขายบ่ฮอดหม่องห้องจักตัวดอกครับงัวนะครับ
นี่ 35ขายหมดหมอง
เอา คันขายฮอดหม่องห้องนี่บ่มีหม่องไว้เนาะพ่อเงินนะครับ
ตัวนี้35เกียร์31
ตัวนี้35,000นะครับราคาห้องนะครับเป็นไงพ่อดาราขายดีบ่ส่ง
ก็ได้ขายอยู่
พ่อได้ขายนะครับ
ของมันงาม
ของมันงามมันก็เฮาจับเบียดดีมันก็
เดี
พ่อได้ขายเนาะพ่อเนาะนะครับ
สนใจโทรมาเลย
เบิดแล้วบ่พ่อนี่
เหมือนแล้ว
เอาเบอร์โทรติดต่อพี่น้องเฮาอยากได้นะครับเบอร์ใดพ่อ
06 06 303
063 03
0 27
27
324
324
โทรมาเลย
เอาพ่อดารานะครับอยู่ร้อยเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
บาล่า อยู่ละเอียด
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับอำเภอหยังครับ
อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิ
อำเภอสุวรรณภูมินะครับ
ทุ่งหลวงสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ
โทรไปเลย
ผู้ใดสนใจนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยากเข้าไปชมมึงตัวจริงนะครับเข้าไปได้เนาะพ่อเนาะ
แมนเอาไปเลย
เอา โทรสอบถามก่อนนี่แหละพี่น้องงัวตัวพี่น้องที่เขาเบิ่งขายไปนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ
ไม่ออกไม่มาเลย
บอยสิจากลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับหลายคนหลายท่านก็เกี่ยวเขานะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเลยครับพี่น้องนะครับผู้เกี่ยวเขาก็ให้มันมันนะครับไปเต็มเหล่าเต็มสั้นครับพี่น้องนะครับ เอาขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ